เมื่อชาวเวียดนามถกเถียงว่าประเทศไทยอยู่ในทำเลที่เป็นศูนย์กลางมากกว่าใช่หรือไม่ พวกเขาจึงได้มีข้อได้เปรียบทางด้านการท่องเที่ยวที่มากกว่า และก็ประสบความสำเร็จทางด้านการท่องเที่ยว มีชื่อเสียงมากที่สุดในภูมิภาค มาดูการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในมุมของชาวเวียดนามกันครับ โดยผู้เปิดประเด็นนะครับเขาก็บอกว่าจากการสังเกตของเขาเนี่ยพบว่าประเทศไทยตั้งแต่ในยุคก่อนหน้าแล้วเที่ยวบินจากยุโรปก็จะมีมากกว่าเวียดนามแล้วก็มีมากกว่าเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งถ้าย้อนไปสิบปีที่แล้วหลายๆประเทศจะมาเวียดนามได้ก็ต้องบินไปที่เมืองไทยก่อน ก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาพูดถึงกันว่ามันก็เลยเป็นจุดเหมือนเป็นจุดที่ใช้แวะในการเข้าไปท่องเที่ยวทั้งที่ในความเป็นจริงต่างชาติอาจจะอยากไปประเทศอื่นด้วยก็เป็นได้ แต่พวกเขาก็จำเป็นต้องไปแวะท่องเที่ยวที่ประเทศไทยก่อน แต่จะว่าไปในยุคปัจจุบันข้ออ้างนี้มันก็หายไปหมดสิ้นนะครับ มีเที่ยวบินตรงไปที่เวียดนามอยู่แล้ว ชนิดที่ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว แต่ก็จะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันไทยก็มีเที่ยวบินเข้ามามากมายหลากหลายมากกว่านะเป็นรองลงมาก็คือมาเลเซียก็เป็นรองจากไทยลงมาอีกนะครับ แต่เวียดนามเนี่ยไม่ใช่เบอร์ต้นๆของภูมิภาคนี้อย่างแน่นอนนะในเรื่องของสายการบินที่เข้ามาในประเทศโดยความเห็นอื่นๆที่เข้ามาแสดงความเห็นตอบกลับนะก็มีทั้งเห็นด้วยและก็โต้แย้ง บางก็ให้ความเห็นว่าการเป็นศูนย์กลางภูมิภาคของไทยเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาคการท่องเที่ยวเฟื่องฟู แต่ประเด็นหลักๆที่ทำให้ไทยประสบความสำเร็จมากกว่าก็เพราะชื่อเสียงของพวกเขา ความเป็นศูนย์กลางมันจะไม่ช่วยอะไรเลย ถ้าประเทศแห่งนั้นไม่ได้เป็นที่รู้จักในระดับโลก ผมไปที่อเมริกา ผมสามารถพบเจอร้านอาหารไทยได้มากกว่าร้านอาหารเวียดนาม นั่นคือสิ่งที่มันเห็นได้ชัดว่ามันแน่นอนอยู่แล้วว่าคนที่อยู่อีกซีกหนึ่งของโลกพวกเขาก็มีโอกาสที่จะรู้จักประเทศไทยมากกว่าอยู่แล้ว อย่างน้อยๆก็จากอาหารไทย แต่ถ้าว่าความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่าในอเมริกาเนี่ยอาหารเวียดนามก็มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะ แน่นอนคุณกล้าพูดได้ไงว่าพวกเขาจะรู้จักเมืองไทยจากอาหารไทยมากกว่า คุณอย่าลืมความเป็นจริงที่ว่าชาวอเมริกันเนี่ยพวกเขาจะรู้จักเวียดนามมากกว่านะ พวกเขารู้จักเวียดนามเป็นอย่างดีอยู่แล้ว มันแทบจะอยู่ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยทีเดียว ดังนั้นผมคิดว่าที่อเมริกามีโอกาสที่จะรู้จักเวียดนามได้มากกว่าไทยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องของความมีชื่อเสียงในอเมริกาที่คุณยกมา ผมคิดว่ามันต้องปัดตกไปเพราะมันไม่ใช่แล้วแหละ โดยชาวเวียดนามคนก่อนหน้าก็เข้ามาตอบกลับโดยบอกว่าที่คุณพูดมามันก็ใช่นะ ว่าชาวอเมริกันโดยทั่วไปก็อาจจะรู้จักเวียดนามมากกว่าไทย แต่ก็อย่าลืมความเป็นจริงในแง่ของความเป็นศูนย์กลาง ที่มันช่วยส่งเสริมจากการที่เพียงแค่พวกเขารู้จักอาหารไทย แล้วก็ไปรู้จักสถานที่ต่างๆในไทย รวมไปถึงเมืองริมทะเลชื่อดังที่มีชื่อเสียง นั่นแปลว่าพวกเขา รู้จักเวียดนาม แต่พวกเขาไม่มาเวียดนามไง พวกเขาไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรในเวียดนาม แต่การไปที่ร้านอาหารไทยจะทำให้พวกเขารู้แน่ๆว่าจะไปเมืองไทยเพื่อไปชิมอาหาร ไปลองท่องเที่ยวที่นั่นกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง นั่นคือในเชิงการท่องเที่ยว ผมคิดว่าถ้าเป็นในภาคการท่องเที่ยว ตอนนี้ไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักมากกว่าเวียดนามแล้ว ส่วนการจะบอกว่าชาวอเมริกันโดยทั่วไปจะรู้จักเวียดนามมากกว่าไทย ผมคิดว่านั่นคือการรู้จักในคนละบริบท พวกเขาไม่ได้รู้จักเวียดนามในฐานะเมืองท่องเที่ยวเลย แต่สำหรับประเทศไทยพวกเขารู้ดี และก็บินมาเพื่อท่องเที่ยวมากกว่า นั่นคือความแตกต่าง ในขณะที่ชาวเวียดนามคนถัดมาก็ค่อนข้างยอมรับว่าไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางภูมิภาคจริงๆ และมันก็ส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเติบโต ด้วยเหตุผลที่ว่าการเชื่อมโยงทางบก คุณคิดดูแล้วกันว่าถ้าชาวเวียดนามจะเดินทางทางบกไปที่มาเลเซียหรือไปที่พม่า ชาวเวียดนามจะต้องไปทางไหน แน่นอนว่ามันต้องผ่านไปทางประเทศไทยอยู่แล้ว มันเป็นเพราะว่า เมืองไทยมีการคมนาคมถนนหนทางที่เดินทางสะดวกกว่าเพื่อนบ้านด้วย นั่นจึงส่งผลให้แม้แต่ชาวเวียดนามเราเองจะไปที่มาเลเซียทางบก เราก็ต้องไปโดยผ่านประเทศไทย โดยเดินทางผ่านเส้นทางต่างๆของพวกเขา และทีนี้ถ้าหากเรามาดูเส้นทางการบินบ้าง เราจะบินไปที่ประเทศอื่นๆ คุณอย่าลืมนะว่าบ่อยครั้งที่เวียดนามก็ไม่ได้มีเที่ยวบินตรงไปที่ประเทศอื่นๆ หรืออีกซีกหนึ่งของโลก เรามักจะได้ไปที่สนามบินที่กรุงเทพก่อน ชาวเวียดนามเองไปที่สนามบินที่กรุงเทพเพื่อเชื่อมโยงไปยังเมืองต่างๆ พวกเขามีเที่ยวบินให้เลือกเยอะกว่า ผมคิดว่านี่แหละแม้แต่ในปัจจุบันก็เป็นทางเลือกที่สำคัญ การมาที่เมืองไทยเป็นเที่ยวบินที่ถูกกว่า หรือบางครั้งชาวต่างชาติเองจะมาที่ฮานอยก็อาจจะได้ต่อเครื่องที่กรุงเทพซะด้วยซ้ำก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขามาจากประเทศไหน แต่ที่แน่ๆจะเห็นได้ชัดว่าเที่ยวบินตรงมาที่กรุงเทพนั้นเยอะกว่า สนามบินของพวกเขาค่อนข้างเป็นศูนย์กลาง ไม่ต่างจากสิงคโปร์เลยทีเดียว เราได้ความเห็นถัดมาก็บอกว่า ไทยเป็นศูนย์กลางในแง่ของการท่องเที่ยวด้วย คุณลองนึกภาพดูแล้วกันว่ามีต่างชาติอีกหลายคนเลยพวกเขาไม่ได้คุ้นเคยกับวัฒนธรรมในแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บางคนไม่คุ้นแม้กระทั่งสภาพอากาศที่มันร้อน ดังนั้นการมาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น และเป็นตรงกลางของทุกสิ่งทุกอย่าง หลายๆคนพอเที่ยวเมืองไทยแล้ว พวกเขาจะเลือกไปต่อที่ประเทศอื่นๆด้วย ผมไม่ค่อยเห็นนะว่าจะมีใครมาที่เวียดนามก่อน แล้วก็ไปต่อที่ประเทศไทย มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นัก โดยส่วนใหญ่ผมจะพบเจอว่าชาวต่างชาติมักจะไปที่ประเทศไทยก่อน พวกเขาติดใจประเทศไทยจึงจะไปประเทศอื่นๆต่อ โดยเรื่องนี้ก็มีชาวเวียดนามคนอื่นๆเข้ามาตอบกลับด้วยนะบางคนก็บอกว่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางคนหลงมาที่เวียดนามก่อนแล้วพวกเขาตกใจกับจำนวนมอเตอร์ไซค์ที่มันเยอะ รวมไปถึงมลพิษที่เกิดขึ้นในตัวเมือง นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่อยากจะกลับมาอีก ผมพบว่าประเทศไทยต่อให้มีหลายๆสิ่งหลายอย่างคล้ายๆกันรวมไปถึงความหนาแน่นความแออัด หรือการจราจรที่ติดขัด แต่ประเทศไทยมีมาตรฐานทางเลือกในการเดินทางที่เยอะ นอกจากจะมีทางยกระดับที่มันช่วยทำให้สภาพการจราจรนั้นคล่องตัวได้มากกว่าในเวียดนามแล้ว พวกเขายังมีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่ทำให้ไม่ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวเลยทีเดียว ผมคิดว่าการมีรถไฟฟ้าของประเทศไทยทำให้ต่างชาติหลายๆคนพอเข้ามาก็รู้สึกราวกับว่ามันก็ไม่ต่างจากการเดินทางในนิวยอร์ก จะเห็นได้ว่าแม้แต่รถไฟใต้ดินในนิวยอร์กก็ถูกพูดถึงว่ามันก็ไม่ได้สะอาดมากนัก ในขณะที่ประเทศไทยกลับทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีกว่าซะอย่างนั้น มันจึงเทียบได้กับมาตรฐานในระดับโลกในแง่ของการเดินทางในตัวเมืองด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่า สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวนั่นเพราะงานบริการของพวกเขาต่างหากซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยทีเดียว เวียดนามยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเคยไปอ่านกระทู้ของชาวต่างชาติที่โพสต์เอาไว้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาพูดถึงว่าตม.ที่สนามบินในเวียดนามนั้นมักจะมีสีหน้าที่ไม่ค่อยต้อนรับโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนั่นเป็นธรรมดาของเราอะนะพอไปเปรียบเทียบกับไทยแล้วพวกเขาบอกว่าเมืองไทยผู้คนยิ้มแย้มให้กับพวกเขาตั้งแต่เข้ามาที่สนามบินเลยทีเดียวโอ้โหผมอยากจะตอบกลับเหลือเกินว่ามันจะมีใครยิ้มเก่งเท่าคนไทยอีกไหมล่ะก็คุณเอาไปเทียบกับคนไทยไง ในขณะที่บางคนก็เข้ามาตอบกลับด้วยนะครับเขาบอกว่าวัฒนธรรมการยิ้มของคนไทยเนี่ยเป็นส่วนที่สร้างความรู้สึกให้เกิดความเป็นมิตรกับคนแปลกหน้าได้มากกว่าการทักทายในแบบของเวียดนามนะครับที่มันอาจจะดูเฉยชามากกว่าแต่ถ้าว่าบางคนก็เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่าเป็นเพราะคนไทยนะครับโก่งราคานักท่องเที่ยวน้อยกว่า ซึ่งมันก็มีสองมุมมองนะบางคนก็เข้ามาบอกว่ามันเป็นเพราะไทยก็มีราคาที่สูงอยู่แล้วหรือว่าอาจจะชาร์จราคาอยู่แล้วโอ้โหบางคนก็วิเคราะห์ไปอย่างนี้เลยนะในขณะที่บางคนก็มองว่าการตื้อในแบบของเวียดนามที่ทำกับนักท่องเที่ยวมันอาจจะสร้างความประทับใจให้กับพวกเขาได้ไม่มากนักอย่าลืมว่าคู่แข่งคนสำคัญคือไทยนะในภูมิภาคนี้คู่แข่งโดยตรงของเวียดนามคือไทยเพราะฉะนั้นงานบริการต้องทำได้ดีเทียบเท่าพวกเขาให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถแข่งขันกับไทยในด้านการท่องเที่ยวได้เลย ส่วนในเรื่องของความเป็นศูนย์กลางผมคิดว่าตอนนี้ไทยยังมีข้อได้เปรียบในเรื่องของสายการบินที่เข้ามาที่ประเทศของพวกเขาเยอะกว่าแต่ปัจจัยมันก็เกิดจากการที่ความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวด้วยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าพวกเขาเป็นศูนย์กลางทางการบินตั้งแต่ต้นอะไรขนาดนั้นมันเกิดจากความนิยมของผู้คนที่จะบินไปที่แห่งนั้นต่างหากกรุงเทพเป็นเมืองยอดนิยมระดับโลกที่ใครก็รู้จักแล้วในยุคปัจจุบันในขณะที่ฮานอยของเรายังไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าการจะมีสายการบินเกิดขึ้นอย่างมากมายที่เข้ามาในประเทศมันต้องเกิดจากความนิยมและความต้องการของผู้คนที่จะบินไปที่เมืองแห่งนั้นก่อนซึ่งถ้าหากจะว่าไปถ้าเราย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนกรุงเทพก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากกว่าฮานอยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะผมพบว่าประเทศไทยทั้งประเทศเริ่มจะมีชื่อเสียงตั้งแต่ในยุคที่มีการมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่อ่าวมาหยาที่มีชื่อเสียงของพวกเขา ซึ่งมีนักแสดงดังแทบจะที่สุดคนหนึ่งของโลกมารับบทเป็นพระเอกของเรื่องคุณลองคิดดูแล้วกันว่าเวียดนามยังไม่มีหนังเรื่องไหนที่เข้ามาถ่ายทำแล้วก็มีดาราที่มีชื่อเสียงระดับนั้นในภาพยนตร์แต่ละเรื่องที่เข้ามาได้เลยอีกทั้งซอฟต์พาวเวอร์ในยุคหลังๆของไทยยิ่งไม่ต้องห่วงอย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าเปรียบเทียบเอาไว้เมื่อไปที่อเมริกาไม่ต้องถกเถียงกันเลยปัจจุบันนี้ผมคิดว่าไทยเป็นที่รู้จักมากกว่าแล้วมันไม่ใช่แค่อาหารไทยที่หาได้ในหลายๆเมืองหลายๆรัฐในอเมริกาไหนจะนวดไทยไหนจะมวยไทยที่มีชื่อเสียงมากๆในยุคหลังๆมันมีหลายสิ่งหลายอย่างตามมาอีกเพียบเลยมันไม่ได้มีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอีกทั้งเมืองอย่างพัทยาก็เป็นที่รู้จักในอเมริกาไม่แพ้กับเวียดนามที่เป็นที่รู้จักในสายตาพวกเขาผมต้องขยายความอีกนิดนึงว่าพัทยาก็มีความเกี่ยวข้องกับการที่ชาวอเมริกันจะรู้จักเวียดนามด้วยนะเพราะนั่นคือเมืองท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในยุคนั้นด้วยเช่นกัน ทีนี้มีคำถามส่งท้ายนะครับว่าแล้วถ้าพัทยากับเวียดนามทั้งประเทศเนี่ย ตอนนี้ในอเมริกาที่ไหนมีชื่อเสียงมากกว่ากัน โดยก็มีคนเข้ามาตอบเพียงสั้นๆเลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยพัทยาเป็นที่รู้จักมากกว่าแล้วเพราะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในระดับโลกอีกแห่งหนึ่ง และมักจะติดท็อปเมืองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเอเชียอยู่บ่อยครั้ง โดยจะเห็นได้จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอย่างมากมาย อีกทั้งพัทยาก็ได้รับการพูดถึงในสื่อในภาพยนตร์มากกว่าเวียดนามในปัจจุบันแล้ว ในอเมริกาอันที่จริงต้องยอมรับว่าเวียดนามจะมีชื่อเสียงมากๆในอดีตและก็ได้รับการพูดถึงบ่อย แต่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันผู้คนจะหันมาสนใจในแง่ของการท่องเที่ยวมากกว่า และแน่นอนว่าในภาคการท่องเที่ยวแทบทุกเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของไทยก็แทบจะมีชื่อเสียงมากกว่าทุกเมืองในเวียดนามหมดเลย ทั้งหมดคือการถกเถียงโต้แย้งกันนะครับของชาวเวียดนามเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ตั้งแต่ต้นเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ